ก็งานค่อนข้างหายากนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะครับ ก็แพ็คมาใส่ bubble อย่างดีเลยนะครับมันมาอย่างหนาเลยนะครับ สั่งเขาส่งไปรษณีย์มานะครับ ก็ส่งสินค้าค่อนข้างเร็วนะ ประมาณ 3 วันก็ได้แล้วนะครับ เป็นงานกล่องนะ งานกล่อง งานกล่องอย่างสวยเลยครับ สะสมตั้งโชว์ได้นะครับ นี่ฮะ ก็ ผมว่ามันน่าจะเหมือนกับกระบอกที่ผมมีก่อนหน้านี้แล้วนะครับ น่าจะเป็น โมเดลเดียวกันฮะ เพราะตรงนี้มันเป็นสีเขียวนะ เป็น Psycho-Pass เป็นงานแรกๆแน่เลยนะครับ เป็นประมาณช่วงซีซั่น1ซีซั่น2นะฮะ เพราะมันจะมีอีกกล่องหนึ่งนะฮะที่เป็นซีซั่น3ประมาณนี้นะครับ ข้างในก็มี bubble อยู่นะครับ ปึ๊บ ก็เหมือนเดิมนะ เหมือนกับกระบอกที่แล้วเลย เพิ่มเติมคือเป็นงานมือหนึ่งแล้วก็มีกล่องมานะครับ สำหรับใครที่อยากสะสมนะครับ ก็ราคามันไม่ได้สูงมากนะครับ แต่แอบแพงนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้พลาสติกเขาหล่อมาเกินนิดนึงนะครับ ดึงออกได้นะ ก็ช่างมันนะครับ ก็ งานแท้ของเซกานะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็